สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำต้มยำท้องปลาแซลมอนให้ดูนะคะ ย่าพรก็เปิดเตาก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ย่าพรก็ใส่รากผักชี ตะไคร้ แล้วก็ข่าค่ะ ลงไปต้มค่ะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูค่ะ ทุบลงไป รอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ย่าพรก็จะใส่น้ำพริกเผานะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปในหม้อนี้ค่ะ ลงไปแล้วก็คนค่ะ ใส่น้ำพริกเผาเลยนะคะ ลงไปแล้วก็คน คนให้น้ำพริกเผากระจายค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ แล้วย่าพรก็ใส่ท้องปลาแซลมอนลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ทำทีเดียว ย่าพรก็กด ให้จมน้ำหน่อยค่ะ อย่าไปคนนะคะ เดี๋ยวจะคาว ย่าพรก็ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศเลยนะคะ มะเขือเทศ2ลูก น้ำเดือดดีแล้วค่ะย่าพรก็คนค่ะ ถ้าใครมีเห็ดฟางเห็ดอะไรก็ใส่ได้นะคะ แต่นี้ย่าพรไม่มี มีแต่ท้องปลาแซลมอน ก็เลยใส่แต่ท้องปลาแซลมอน น้ำเดือดดีๆแล้วย่าพรก็ใส่นมสดค่ะ ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งกระป๋องเล็กๆนี่แหละ ได้อร่อยอร่อย ต้มยำของย่าพรก็เดือดค่ะ เดือดดีเลย ย่าพรก็ใส่ผักชีค่ะ ผักชีลงไป ผักชีฝรั่ง แล้วก็กดลงไปนะคะ ให้จมน้ำ แล้วก็ปิดเตาได้แล้วค่ะ ปิดเตาเลยนะคะ เสร็จแล้วย่าพรก็ยังไม่ได้ปรุงอะไรนะคะย่าพรก็ตักต้มยำของย่าพรขึ้นมา ย่าพรก็จะใส่พริกป่นค่ะ 1ช้อนค่ะ ปรุงนะคะ ปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำมะนาว1ช้อนค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็ปรุงรสดูค่ะ ว่าได้อร่อยหรือยัง ย่าพรก็ชิมดูค่ะ ย่าพรก็ใส่น้ำปลาอีกช้อนหนึ่งค่ะ เพราะว่ายังไม่เค็ม เราก็ชิมก่อนค่ะ อร่อยแล้วค่ะ แต่ย่าพรก็เอาผักชีฝรั่งเนี่ยโรยหน้าอีกทีหนึ่ง เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำท้องปลาแซลมอนของย่าพรนะคะ รสชาติอร่อยจี๊ดจ๊าดค่ะ ย่าพรขอขอบคุณมากท่านผู้ชมมากนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพรค่ะ ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรด้วยนะคะย่าพรขอขอบคุณล่วงหน้าค่ะสวัสดีค่ะ